สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูการขี่รถยนต์ผาดโผนนะครับของเอ่อรถยนต์ซูบารุแล้วก็ยาง Continental นะครับโดยคุณ Russ Swift นะครับคุณ Russ Swift เนี่ยก็เป็นการขี่รถแบบผาดโผนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับกับซูบารุและยาง Continental วันนี้นะครับผม
ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Subaru Russ Swift Stunt Show นะฮะโดย ที ซี Subaru ประเทศไทยและ Subaru rayong วันนี้ Subaru จะพาทุกท่านครับ พบกับนักขับรถที่มีความแม่นยำที่สุดในโลก กับการแสดงการขับรถที่โลดโผนของ Russ Swift ครับ เขาคนนี้นะครับเป็นนักขับรถ ที่ผาดโผนระดับตำนานทีเดียว เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของสถิติ Guinness World Record ประเภทการขับขี่แบบโลดโผนที่แม่นยำถึง สาม รายการด้วยกันนะครับ ก็ได้แก่การจอดรถแบบขนานในพื้นที่แคบที่สุดเลยครับ การทำ J-turn เดี๋ยวได้ชม J-turn คือการขับรถแล้วหักเลี้ยวกระทันหันเลย เหมือนในหนังเปี๊ยบเลยนะ ในที่ที่แคบที่สุด และทำโดนัทครบ สิบ รอบ ในเวลาที่เร็วที่สุดในโลกในโลกเช่นเดียวกันนะครับ Please welcome Mister Russ Swift โอ้โอ้ยโอ้ยเห็นไหมครับ แค่เปิดตัวทุกรอบมาแบบว่าไม่เกรงใจใคร ว่ารอบที่แล้วยังไงเปิดตัวรอบนี้ก็ยังเปิดตัวอีกแล้วครับ ขอเสียงปรบมือนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ Everybody please clap your hand for Russ Swift. โอเค
สวัสดีครับ Thank you, thank you. Welcome to the stunt show. I hope you're going to enjoy it as much as I am. We've got some wonderful cast to perform. I'm going to put on the best show I've ever done in my life, just for you people there. So enjoy the show.
อ่ะมาครับสำหรับโชว์แรกของเราเลยนะครับ มีชื่อว่า J-Turns นะฮะ Direct Injection with six Speed Manual Transmission นะครับ คุณรัสเลยนะครับ โอ้โห โอ้ยจอดแล้วเป็นไงครับ เข้าใกล้ใกล้ไหมใกล้อีกใกล้อีกมาแล้ว โอ้ยอุ้ยใกล้เหมือนกันนะเนี่ยเอาคุณรัสมาแล้วนะครับ
อ้าวสวัสดีครับ เอานั่งนั่งนั่ง
อยากให้ใกล้อีกไหมใกล้อีกไหม เอาทำมือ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  อ่าลองดูนะครับเอามาแล้ว อุ้ย นิดเดียวนิดเดียวอ่าลองดูนะครับยังห่างไปไหมยังห่างไปไหมยังห่างไปไหม ดูสิยังห่างไปไหม ยังห่างไปไหมทำไมทำมือเลยทำมือเลยขยับรถเรียบร้อยแล้วนะครับกลับมาแล้วก็เจเทิร์น เออ นี่ก็คือความสามารถนะครับที่ น่าตื่นเต้นทีเดียวนะครับ เออ มาแล้วโอ้ย ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับผมนะครับ ครับผมครับมาแล้วนะครับกับเจเทิร์นรอบแรกของเราเลยถอยจอดที่จอดรถดูดูเขาจอดแบบไหน ปั๊บนี่สมมติมีมาสองคันครับเราเข้าก่อนนะครับผมนะเราเข้าก่อนเลยได้ก่อนนะเราเข้าก่อนได้ก่อนเอ้าเป็นไงครับพอใจหรือยังรถยังห่างไปไหม มีที่จอดรถกว้างอยู่ไปนะครับ นี่มาก่อนได้ก่อนนะครับคำนี้เลยใช้คำว่ามาก่อนได้ก่อนเอาอยากให้ขยับรถอีกไหม ที่จอดรถหายากต้องเข้าก่อนไปก่อนได้ก่อนโอ้ย เป็นไงครับยังห่างไปไหม เอาไงเอาไง โอเค ทุกท่านนะครับเดี๋ยวพอคุณสวิฟผ่านมานะครับเราโบกไม้โบกมือให้หน่อยนะครับเอาโบกไม้โบกมือหน่อยเลย เออนี่แหละครับการจอดแบบดึงเบรกมือนะครับ ขอเสียงโบกมือหน่อยครับผม ยังไม่พอใจยังไม่พอใจ เอาเข้ามาอีกครับเข้ามาอีก หนึ่งนิ้วไหมฮะ ขอดูสิขอดูดิ ขอดูดิ หุย ไม่ถึงนิ้วนะผมว่าประมาณเซนโอ้โหเซนนิดๆเองอะประมาณหนึ่งเซนนะครับกะได้เลยโอ้โหรอบนี้ชิดเข้าไป รอบที่แล้วหนึ่งนิ้วรอบนี้หนึ่งเซน เอาลองดูนะครับการจอดรถนะครับแบบ Swift Parking จะเป็นแบบไหน มาแล้วนะครับตั้งลำครับตั้งลำแล้วก็ เข้าจอดครับเข้าซองจอดเลยครับแบบขนานนะครับปาด โอ้ย ห่างไปไหมห่างไปไหม ทำยังไง เยี่ยมมากเยี่ยมมากกลุ่มนี้เยี่ยมมากนะครับอยากให้ใกล้ๆนี่พูดไปเลยนะครับดังๆส่งเสียงดังๆหลังจากนั้นเจ้าที่ก็จะกลับขึ้นรถเหมือนเดิมนะครับและทุกครั้งที่กลับขึ้นรถอย่าลืมนะครับ คาดเข็มขัดนิรภัยทุกท่านเลยนะครับที่มาเป็น volunteer ของเรานะครับอาสาสมัครของเรานะครับทุกท่านมาขึ้นรถปุ๊บคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับจนกว่าจะบอกว่าจบโชว์นะครับอย่าเพิ่งลงจากรถนะครับนะฮะ รอให้ทีมงานเราเดินนะครับถ้าทีมงานเราเดินออกไปเนี่ยคือท่านลงจากรถได้นะครับถ้าทีมงานเรายังไม่เดินออกไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงรถนะครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย เป็นไงครับเป็นไงเอาอีกไหม ว่ายังไงว่ายังไง <laughs> ให้ยืนหลังรถไปเลย ยืนหลังรถไปเลยพี่ยืนตรงๆ เป็นเราที่เราขยับรถประมาณสิบรอบกว่าจะออกได้นะครับคุณพี่ยืนเฉยๆนะ อย่าออกอย่าออกอย่าออกไปนะพี่ยืนชิดตัวเลยครับชิดไปเลย มาแล้วนะครับพี่กั้นหายใจไว้เอาละเอาละ มาแล้ว โอ้โหย โอ้ยคนพี่บอกใจ โอ้โห รอบนี้ให้ปีนหลังคาแน่เลย เอาให้ไปนั่งด้านหลังนั่งด้านหลัง นะครับไปดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะฮะ ยาวขาห้อยลงมานะครับผมนะครับ นะ เดี๋ยวโทรศัพท์ถ่ายได้เลยเอาคลิปไว้ก่อน พี่เอาโทรศัพท์เตรียมไปเลยถ่ายไปเลยเดี๋ยวรถจะมาจอดจะจอดหรือเปล่าจะหลอกอีกหรือไหมจะโดนคุณรัชหลอกอีกหรือเปล่าให้ตกใจเล่นพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง Are you ready? มาแล้วมาแล้ว Parallel Parking โอ้ย โอ้โหโอ้โห
รน
This time
อยากนั่งเหรอ
โอ้ ชีวิตด้วยนะโอเคครับผมครับผมนะฮะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับครับผมครับ ลองดูสมรรถนะของคันนี้กันนะครับว่าเป็นไงบ้างแล้วฟลอร์เต้นรำในสไตล์แบบ Russ Swift จะเป็นแบบไหน ไปแล้วไปแล้วนี่ The New Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ นะครับถือได้ว่าเป็น Generation ที่ ห้า ของ Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ ที่มาพร้อมกับรูปแบบซีดานและก็วากอนพร้อมกับรูปลักษณ์หน้าตาที่ปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ เลยเน่ โอ้โห ใกล้มากใกล้มากพ่วงในขุมพลังบล็อกใหม่ที่เปลี่ยนจากเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ มาเป็นขุมพลังบ็อกเซอร์พ่วงเทอร์โบ นี่ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ หรือ Subaru Boxer สองจุดสี่ Turbo Direct Injection สองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า นี่เป็นไงครับสวยงาม และยังเสริมความปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีขับ ขับชั้นสูงนะครับ ก็คือ EyeSight สี่จุดศูนย์ นั่นเองไปแล้วไปเรื่อยๆครับ เริ่มจะ burn ยางกันแล้ว เริ่มจะ burn ยางกันแล้วนะ มาแล้วเปิดเปิดโอ้ย ดูแล้วครับดูแล้ว นี่คือฟลอร์เต้นรำในสไตล์ของคุณ Russ Swift โอ้ยใกล้มาก ตื่นเต้นทุกรอบครับทุกโชว์ โอ้โห ขนาดผมว่าผมเห็นนะแต่ว่าตื่นเต้นทุกโชว์จริงๆครับแล้วก็ฮัก เฮ้ยไม่ เราจะได้เห็นในภาพยนตร์นะครับในหนังแอคชั่นหลายๆอย่างนะครับตอนนี้เราได้เห็นแล้วนะครับงานที่เป็นของจริง มาเลยครับมาเลยครับโอ้ยโอ้ยอย่ารอช้าอย่ารอช้า ไปเลยครับไปมา นี่ ฟลอร์เต้นรำในสไตล์ของคุณ Russ Swift มันช่างร้อนแรงเร่า ร้อนเสียเหลือเกิน โอ้โห ว่าความร้อนในวันนี้ร้อนไปแล้วนะครับ แต่ สามสิบสี่ องศายังไม่ร้อนเท่ากับฟลอร์นี้เลย วันนี้ สามสิบสี่ องศา ร้อนกว่าเมื่อวานแม่เจ้า โอ้ยอุ้ย นิดเดียว โอ้โห สุดยอดนะครับ และการดีไซน์แบบ Aerodynamic นะครับทำให้การขับรถสนุกพลิ้วไหว ไม่ต้านลม แม้จะใช้ความเร็วสูง โอ้โห เอ่อ คนนะผู้โดยสาร volunteer เราผมผมเผ้ากระเจิงหมดแล้วครับ ผมเผ้ากระเซิงหมดแล้วอยู่ด้านในน่ะ โอ้โห คืนคืนนี้นะครับ ตื่นกลางดึกฝันร้ายมาเลยครับ สุดยอดจริงๆ ฟอร์เต้นรำอันร้อนแรง เร่าร้อนเสียเหลือเกิน อะไรมันจะขนาดนั้น เย้ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ Everybody please clap your hands. Please make a round of applause. อ้าวเดี๋ยวช่วยพยุงนิดนึง ช่วยช่วยพยุงก่อนช่วยพยุงก่อนครับ โอ๊ย อันนี้ไม่มีส่งสัญญาณมือนะครับ ทุกครั้งนะครับ เราจะเน้นทางด้านของการ safety ทุกท่านจะเห็นนะครับว่าขึ้นรถปุ๊บคาดเข็มขัดนิรภัย และเมื่อพร้อมคุณรัฐจะจะชูมือนะครับนะจะยกมือนิ้วโป้งนะครับเบลโอ้โห ไม่เคยปิดประตู ใครขับรถแบบไม่ปิดประตูแบบนี้บ้าง โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยเอาแล้วครับ โอ้โหควันตลบ burn หน้าดูเลย burn หน้าดูเลยนี่นิดเดียว เกือบโดนกลวยแล้ว นิดเดียวป้าโอ้โหคละคลุ้งกันไปครับ Continental นะครับ Continental คละคลุ้งกันไปเลย นี่ยางดีก็ Continental เลยนะครับผมคุณรัฐยังไว้วางใจ มา เดี๋ยวเตรียมตัวเตรียมตัว คุณรัฐใจเย็นๆ โอเค you can drive slowly. You drive slowly for me. Please slowly. I begging you. I begging you, please drive slowly for me. Russ. โอ้โห burn Continental นะครับควันตลบนี่ท่านที่สนใจนะครับรอบหน้าหนึ่งทุ่มนะครับ รอบหน้าหนึ่งทุ่มชมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ มาลงทะเบียนได้นะครับ หลังจากจบเกมนี้นะครับ เราจบรอบนี้ เอามา เร็ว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  Winner. โอ้ please waiting รอหน่อย waiting for him ผ่านแล้วยังครับผ่านยังโอเคไป go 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 drive faster.
โอ้โห ทีมเราต้องชนะ My team Q team want to be the winner now. Please drive very faster for me. โอ้ย โอ้ย เอาเร็ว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 โอ้ยควันตลบ Rush your team use the time นะระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบสมมาตรนะครับ ช่วงล่างเป็น Subaru Global Platform มาได้เลย ขึ้นแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วโอ้โอ้โว้โว้ถ้าอยู่ฝั่งนู้นจะเห็นนะครับ จะมีเขียนคำว่า The Extraordinary เอส ยู วี ที่มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเลย อุ้ย รอบนี้เอียงเยอะมากเลยอะอุ้ย ไปไกลด้วย น่าจะไกลกว่ารอบที่แล้วนะครับ น่าจะไกลกว่ารอบที่แล้วเลย เอาเป็นไงครับทุกท่าน ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย ส่วนร่างกายนะครับของผู้นั่งโดยสารด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยเห็นไหมครับนะเขาจะจับล็อกเอาไว้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะทำการสร้างสมดุลนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับปรบมือด้วยอุ้ยใกล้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 โอ้ยนะฮะนี่คือความสามารถนะครับนะนะโอเค Russ เอ้า Russ you said you will drive slowly. You said to me you will drive slowly. Why you drive fast? Oh Continental บินผ่านหน้า โอ้ย นี่คือการทำโดนัทนะต้องถือได้ว่าเป็นสิ่งที่เป็น signature นะครับนะ ของคุณรัสนั่นเองนะครับและทำสถิติไว้ที่สิงคโปร์นะครับ ครั้งนั้นนะครับทำการหมุนโดนัทได้ถึง สิบ รอบภายใน สิบหกจุดศูนย์เจ็ด วินาที ครั้งนั้นนะครับใช้ Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอส ที ไอ นะครับ แต่ว่าครั้งนี้นะครับไม่ได้มาทำลายสถิติตัวเอง แต่ว่าจะใช้เป็น Subaru brz brz นะครับ ซึ่งถือเป็นรุ่นเดียวที่ขับเคลื่อนด้วยล้อหลังนะครับ เป็นขับสองนะฮะมาวาดลวดลายกัน รอบหน้าสนใจเชิญนะครับหนึ่งทุ่มนะ รอบหน้ามานั่งมานั่งริมสนามดีกว่านะครับนะ ไม่ต้องไปยืนนะครับ รอบหน้ามาลงทะเบียนเลย แต่นี่นะครับการทั้ง burn ทั้งควงนะครับ โดนัททำโดนัทนะครับ Continental ก็ Continental เถอะวันนี้จะ burn ให้มันไปเลย เห็นไหมครับ สมรรถนะนะครับ ความมั่นใจนะครับ แล้วก็ความไว้วางใจทั้งในส่วนของทางซูบารุและคุณ Russ Swift เองนะครับ ก็มั่นใจในส่วนของ Continental โอ้ย ตอนนี้เสียวฟันมากเลยครับ ใครที่ไปทำฟันมานะครับเอาบอกไม้มือเร็วบอกไม้บอกมือเลยบอกไม้มือ burn เข้าไป burn เข้าไป burn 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 โอ้ยแสงสวยมาก แสงสวยมาก ถ่ายรูปตอนนี้สวยมากเลย สวยมาก สวยมาก สวยจริงๆ very beautiful and Yes, I think a very fantastic show. นี่นะครับทางด้านของ Subaru brz ครับ วันนี้มีทดลองขับด้วยนะ ถ้าไหนสนใจนะครับ เป็นทั้งสปอร์ต เป็นทั้งคูเป้เลยนะครับนะ โดยความสวยงามเลยนะครับ หลายสีด้วย สอบถามเพิ่มเติมที่ Subaru rayong เลยครับ โอ้ยสวยมาก แสงสวยมาก นี่ครับเปิดไปแล้วนะครับ Continental เปิดกันไป แต่นี่คือโดนัทซึ่งถือว่าเป็น signature นะครับ เป็น trademark เลย เป็นเครื่องหมายการค้าว่าต้องเป็น Russ Swift เท่านั้น เปิด เสียวฟันขึ้นมาทันที อ้าว ขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับผม ว้าว very fantastic.